สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ ดวงคนโสด คนมีคู่นะคะ คนมีประเด็น คนมีคนในใจ คนคุยต่างๆ ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ จนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ General Reading นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นดวงความรักล้วนๆเลยนะคะ General Reading มันก็อาจจะมีที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนอะ แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนที่ถามเข้ามาว่า ทำไมราศีถึงไม่ตรงกับที่เคยดูมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือการนับของเตยเนี่ยจะเป็นการนับแบบตะวันตกเนอะ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะดูเป็น แบบไทยหรือจะดูเป็นลัคนานะคะ ถ้ามันตรงกับเพื่อนๆแล้วก็ลองดูได้เลยนะคะ แต่ยินดีมากๆเลยนะคะ ขอแค่ว่า สละเวลามาดูกันเตยก็ดีใจแล้วเนอะก่อนที่จะไปดูเรื่องดวงกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่คนโสดนะคะ ดวงความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ ขอสิบใบให้กับเรา ชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ ว้าย โอเค ถ้าใช่ออกมาใหม่นะคะ ขอสิบใบนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภในเดือน คน คนโสดชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ Page of Swords นะคะ เก้าถ้วยค่ะ อืม The Lovers นะคะ King of Wands ค่ะ อืม อ๋อลืมบอกว่า Knight of Cups นะคะ อืม ห้าเหรียญ โอ้ย ขออีกสี่ใบนะจ๊ะ คนโสดพฤษภ สามเหรียญ The Star อืม Knight of Wands อืม สองไม้เท้านะคะ คนโสดราศีพฤษภ อ้า ไป เจอใครมาจีบหรือเปล่าคะ มีใครที่ผ่านมา มีใครมาจีบ มีขายขนมจีบกันบ้างไหม หรือเราไปจีบเขา ในที่ทำงาน มีเรื่องของความอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เกิดขึ้นในที่ทำงาน นะ จากคนที่มีโอกาสได้เจอกันจากการทำงาน การร่วมหุ้น เป็น partner อะไรกันต่างๆเนี้ยนะคะ ใช่หรือไม่ ทีนี้ปัจจุบัน Page of Swords เหมือนจะได้รับ ข่าวคราวอะไรจากเขานะคะ มีการเข้ามาพูดคุย มีการเข้ามาอ๋อแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้ เป็นชาวธาตุไฟไหมเอ่ย เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มีความเก่งความสามารถในเรื่องของการงานมากๆนะคะ เราก็มีมีเสน่ห์นะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็แบบ เอ่อมีความเจ้าชู้อยู่พอตัวล่ะ มีความหลั่นล้านะ แล้วก็อืมเหมือนว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ ทำให้เราเหมือนลังเลอะว่า ว่าเขาจะชอบเราจริงๆหรือเปล่า เพราะว่า เขาก็มีความหลั่นล้าเนอะแล้วก็มีความแบบเป็นที่ที่ต้องการของวงสังคมอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวท็อปในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย หน้าที่การงานก็โดดเด่นนะ โอ้บุคลิกหน้าตาอะไรก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเขาค่อนข้างที่จะมี มีมีเสน่ห์แล้วก็แล้วก็เป็นที่สนใจของหลายๆคน เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะแบบว่ามีความลังเล มีความแบบว่า เออ จะไปต่อจะเดินหน้าอะไรยังไงกับคนคนนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย อืม ในอนาคตนะกับคนคนนี้นะคะ เตยเหมือนมีความรู้สึกว่าเดี๋ยว ภายในกุมภาเนี้ยน่าจะมีการได้เข้ามาติดต่อพูดคุยกันแบบว่า เหมือนเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่ง ที่ ที่เกี่ยวกับการการงานมีการติดต่ออาจจะต้องได้ประสานงานกับเขาโดยตรงนะหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้แบบว่า ไป ทำงานร่วมกันต่างจังหวัด อะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับการเดินทางนะนะอาจจะมีการแบบว่า ได้เดินทางร่วมกันด้วยความที่แบบหน้าที่การงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมี ช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันในตอนนั้นนะนะคะทีนี้มันก็เหมือนแบบว่าความรู้สึกเรามันก็ยังขาดขาดเกินเกินมันเหมือนแบบว่า มีความวุ่นวายของของเรื่องของ เอ่อความรักความรู้สึกความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้มันเหมือนแบบว่าเราจะเดินหน้าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะแบบเออ เนี่ยจะยื่นแอปเปิลไปให้เขา แล้วเขาจะรับเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาจะรับความหวังดีที่มันพิเศษเกินเพื่อนร่วมงาน ไหมอะไรแบบนี้นะคะยังมียังมีความกังวลยังมีความแบบว่า เออ วุ่นวายอยู่ในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยยังขาดความมั่นคงว่า ว่าจะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ดีนะคะแต่จริงๆแล้วว่า โดยรวมอ่ะมันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่ากิ๊กกักกันเกินเพื่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูน่ารักน่ารักนะไม่ดูดู เอ่อดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ดราม่าอะไรขนาดนั้นนะนะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าแล้วแนวโน้มสำหรับคนโสดราศีพฤษภ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Romance Angel จะว่ายังไงขอสามใบหน่อยค่ะ ให้คนโสดราศีพฤษภหน่อยนะคะ อุ้ย ออกมาทีเดียวสองใบ ช่วงนี้นี่แบบ มือจะรั่วเยอะมาก อืม let go of control issue นะคะ อืมอย่าไปคิดเยอะใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Attraction อืม ก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดูจะได้ enjoy แบบ อารมณ์ความรู้สึกร่วมกันอยู่นะจ๊ะ อืม free yourself เลยจ้า ชอบก็ชอบ อะไรอย่างเงี้ย ชอบก็ชอบไป นะ เราก็ลองแบบ take a chance ดู อ่าไพ่บอกว่า let's go of control issue นะคะ allow this situa- this situation to unfold naturally นะคะ ก็ทำตัวให้ น่ารักสดใสอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปหน้านิ่วคิ้วขมวดอะไรตลอดเวลา เวลาที่เขามีปฏิกิริยาอะไรก็ปล่อย นะคะ ปล่อยไป ให้ enjoy moment ปัจจุบันอะไรเงี้ย อย่างที่เขาบอกว่า attraction เห็นไหม you attract romantic love by enjoying this moment fully ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยไหล คือถ้าเขามีทีท่าโอเคเรา enjoy เราอ่ะเขาอ่อยมาเราอ่อยไป อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าเขาโมเมนต์ไหนที่เขาอยากจะนิ่งๆอ่ะไม่เป็นไร ฉันก็อยู่ของฉันได้ ฉันก็อ่ะเมาส์มอยกับเพื่อน ฉันก็อ่ะฟังเพลงได้ ฉันก็แบบอ่ะดู Netflix ได้ ฉันอาจจะเปิด YouTube ฟังดวง Tarot Therapy ก็ได้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ free yourself นะคะ It's time to take back control of your life คือบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ที่คุณ ถ้าคุณแบบมีความ positive กับมัน มันก็จะออกมา positive ให้กับคุณ แต่ถ้าคุณคิดลบแบบกังวลว่า เอ๊ะมันจะไปทางไหนนั่นนี่จุกจิกกับมันทีเนี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีความสุข แล้วเวลาที่คุณไม่มีความสุขเนี่ย ใครเขาจะมาชอบคุณถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นปล่อยไหลเลยนะ ความสัมพันธ์นี้นะ แนวโน้มมันเป็นไปได้ด้วยดีนะ ถามว่าเขามีใจไหม เตยว่า ก็มีโอกาสนะคุณ มีโอกาสนะ ที่มันจะได้ อ่า ได้เข้ามาพูดคุย ได้มีโมเมนต์ที่ได้เข้ามาใกล้ชิดกันเป็นพิเศษนะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ลองใช้ช่วงเวลาในเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้เป็นประโยชน์ดูนะคะ ในการที่จะรู้จักเขามากขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบให้กับเพื่อนๆคนโสด พฤษภกันนะคะ ว่า อ่า Angel จะให้คำตอบว่าอะไร Angel จะให้คำตอบว่าอะไรคะ คนโสดพฤษภค่ะ If you believe เห็นไหม ถ้าเชื่อนะ ถ้าเชื่อว่าคนนี้เป็นไปได้นะคะ ก็ enjoy this moment fully ไปเลยนะคะ เนาะ แล้วมันก็จะออกมาในรูปแบบที่คุณต้องการนั่นแหละนะ คุณคนโสดราศีพฤษภ นะจ๊ะ โอเคนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ราศีพฤษภค่ะ มาดูกันนะคะ ขอสิบใบให้คนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ อดีตปัจจุบัน อนาคตแนวโน้ม เป็นอย่างไรบ้าง ขอสิบใบนะคะ คนโสด ราศีพฤษภค่ะ Seven of Wands Seven of Cups อืม ดูเหนื่อยนะ The Devil คนมีคู่มีประเด็น มีคนคุย มีคนในใจ ราศีพฤษภ Page of Wheels หนึ่งเหรียญนั่นเองนะ อ่า เด็กถือเหรียญค่ะ ขอโทษ อืม King of Wheels Two of Wheels สองเหรียญ อืม อุ๊ย ขอโทษค่ะ เตยวางตำแหน่งผิด เฮ้ ขออีกสี่ใบนะคะ ให้คนมีคู่มีประเด็นมีคนในใจ ราศีพฤษภ อืม Queen of Wands Three of Swords Six of Wands และ และไพ่ที่ออกคือ The High Priestess อืม อืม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  โอเค อ่า สำหรับคนมีคู่มีประเด็นนะคะ ไหนดูซิ อดีตที่ผ่านมานะคะ คนหนึ่งเป็น King of Wheels อีกคนหนึ่งเป็น Queen of Wheels อ่ามันเหมือนว่าคนคนหนึ่ง มีความมั่นคงนะ ในเรื่องของ จิตใจนะคะคนคนหนึ่งมีความเป็นธาตุดินนะคะไม่คุณก็เขาธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันเนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยจะมีความที่ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นธาตุธาตุไฟนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ อืม ลึกๆมีความไม่เข้าใจกันอยู่มีความคนหนึ่งนิ่งคนหนึ่งไฟลุก คนหนึ่ง active คนหนึ่งดูแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย นะมันมีความที่เหมือนยังไม่ค่อย get กันอยู่นะคะแต่ด้วยความที่ตกลงปรงใจกันไปแล้วอ่ะมันก็เลยยังมีความที่เป็น king กับ queen เป็นคู่กันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่ายังรักกันไหม ก็ยังรักษาความสถานะตรงนี้กันมา ได้อะนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะปัจจุบันปัจจุบันนี้ยังไงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ ต้องบอกว่า ต้องขออนุญาตแปลตามหน้าไพ่ที่เห็นเลยนะคะมันมันมีโอกาสนะปัจจุบันเนี้ยที่ใครสักคนหนึ่งอะ ก็โฟกัสเรื่องงานจริงๆ โฟกัสเรื่องงาน แล้วก็ เหมือน เรื่องเรื่องงานก็เหนื่อย เรื่องอารมณ์ความรู้สึกความรักก็เหนื่อยสับสนนะคะ หรือมีใครในความสัมพันธ์นี้ที่มีการพูดคุยติดต่ออะไรใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะเข้ามากรุบกริบจุกจิกให้ดูแบบว่า อาจพอจะมีปัญหาอยู่บ้างในความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ มีมีความเอ่อใครสักคนน่ะที่ที่โดน ที่เขาเรียกว่าอะไร อ่ะมีเด็กใหม่แล้วกันมีเด็กใหม่เข้ามาอะไรแบบเนี้ยเข้ามายื่นความรักความรู้สึกความเอ๊ะอะไรกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยในปัจจุบันนะคะ อืมแล้วก็ เข้ามามีสิทธิ์เลยมีสิทธิ์เลยที่จะทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยต่อให้จริงๆแล้วมันยังไม่ได้สานต่อกันไปไหนขนาดนั้นน่ะ แต่พอใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยรู้ปุ๊บจับได้ปุ๊บได้ข่าวปุ๊บ เครียดเลย กลายเป็นเรื่องรับสามรักสามเศร้าไปโดยที่แบบว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยปะวะ มันอาจจะเป็นแค่การพูดคุยมีมีมีคนมาขายขนมจีบเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะแค่ลังเลในอารมณ์ความรู้สึกเฉยๆในในหัวเฉยๆฟุ้งซ่านเฉยๆแต่มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะมีความรู้สึกเหมือนมันเป็นรักสามเศร้าอะนี่เธอไปมีคนอื่นหรือเปล่ามีความระแวง นะมีความแบบ เอ้ยมีคนมายุแยงด้วยมีคนเข้ามาแบบเฮ้ยแกฉันน่ะเห็นแบบ เออแฟนแกไปแบบเนี่ยเดินข้างๆกับเดินห้างกับ น้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนี้นะมันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะอันนี้เตยเปรียบเปรยให้ฟังนะคะอาจจะไม่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงเนอะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายนะคะ เออเป็นไปได้นะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะอาจจะเป็นแค่ความคิดความรู้สึกของใครสักคนในความสัมพันธ์ที่คิดคิดเยอะคิดเยอะนะด้วยความที่มีคนยุบ้างล่ะนะคิดเยอะไปเองบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มาดูอนาคตกันนะคะอนาคตเนี่ย อือหือไม่รู้จะแปลยังไงเลย <laughs> นะ Two of Wheel ประกบ The Devil นะคะ Six of Wands มาเนี่ยแล้วปิดท้ายด้วย The High Priestess นะคะ เอาอย่างนี้ พูดเป็นสองกรณีละกันนะ กรณีแรกคือ เขาได้สานสัมพันธ์กับใครจริงๆมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งจริงๆนะ สานสัมพันธ์ในที่เนี้ยมันมันมันแบบ ไฟลุกเลย The Devil นะไฟลุกขนาดนี้เตยจะไม่อธิบายอะไรมาก The High Priestess มา เหมือนคนคนนี้คนที่เข้ามาใหม่เด็กน้อยผู้นั้นนะเด็กสาวคนนั้น เอ่อ เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ย มีเจ้าของอยู่แล้วแต่เขาก็อยากจะแบบเขาชอบอะเขาอยากได้อยากจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยก็ก็เข้ามาอยากได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคนในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ไม่คุณก็เขา กำลังคิดที่จะ ประคองความสัมพันธ์นะให้มัน แบบ ไปรอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็รอเวลาที่จะกลับมาพูดคุยอะไรแบบนี้กันในอนาคตนะคะ คือคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบ แต่คิดว่า เขาพยายามเอ่อเขาเขามีความลังเลอยู่ว่าเขาจะเอายังไงดีว่ามีสองเหรียญอยู่ในมือก็ชั่งน้ำหนักไอ้คนเก่าคนใหม่คนเก่าคนใหม่นะไอ้เขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่กำลังลังเลสับสนอยู่เออจะเอายังไงดีวะคนนี้ก็ชอบคนนี้ก็รักคนนี้ก็ผูกพันคนนี้หูก็มาใหม่ไฟลุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแต่ถามว่า Six of Wands กลับมาแล้วนะคะ แต่มีความรู้สึกว่า ต่อให้คนใหม่เนี่ยจะแซ่บจะน่ากินจะแบบว่าโอ้ไฟลุกขนาดไหนก็แล้วแต่นะ Six of Wands นะคะในอนาคตนะ เอ่อมันจะคาราคาซังกันอยู่พักหนึ่งแหละอันนี้ต้องยอมรับ แต่คนคนนี้ก็ดูแล้วว่าจะไม่ได้ไปไหนนะคะยังไงก็วนกลับมานะคะลองพิจารณาดูนะคะในอนาคตนะคะถ้าปัจจุบันนี้มันมีเรื่องพวกนี้อย่างที่เตยบอกไปนะคะถ้าไม่มีก็ข้ามไปเลยนะอย่าเพิ่งอย่าไปไปคิดโวยวายอะไรมากนะคะจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะต้องพิจารณาก่อนว่ามันเป็นเพราะตัวคุณเองหรือเปล่าที่คิดเยอะไป The High Priestess เนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ว่า เอ่อมันเป็นแค่ความคิดในจิตใจของคุณที่คิดเยอะคิดมากกังวลมโนภาพไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ Six of Wands ขึ้นมายังไงเขาก็กลับมาอยู่ดีค่ะนะเขาเป็นของคุณเขาก็จะกลับมาหาคุณประมาณนี้นะอ่าไหนดู อ่า Romance Angel สิคะ จะให้คำตอบว่าอย่างไรบ้างขอสามใบนะคะให้คนมีคู่มีประเด็นมีชู้นะคะ ให้คนมีคู่ค่ะ คนมีคนในใจ ราศีพฤษภ Attraction เหมือนคนโสดเลย You attract romance romantic love by enjoying this moment fully นะคะ มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้นะคุณมันอาจจะเป็นแค่ อารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองนะคำพูดยุแยงของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม retreat อืมอันไง <laughs> น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้กลับเข้ามาพูดคุยนะคะปรับความเข้าใจกันใช้เวลาร่วมกันนะคะอืม Is it safe for you to love นะคะ Uh, attraction นะคะ you attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ Retreat ค่ะ It's time to disconnect from the world นะคะ Is it safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the highest uh, the biggest no the highest energy of all ค่ะ มันเป็นตัวเขียนผสมตัวพิมพ์เนาะ Open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะ คือ อืม ไม่ว่าจะยังไงนะ ไม่ว่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่โดนขายขนมจีบนะคะ เอ่อ อย่างไรก็ตาม เตยว่าคุณทั้งคู่เนี่ย ยังไงก็มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เราก็ได้เอ่อ enjoy moment ที่ดีร่วมกันนะคะ แล้วก็เอ่อบอกได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วว่าให้อภัยกันได้นะ เรื่องเนี้ย ถ้าอยากจะไปต่อไปได้ค่ะ ไม่ได้อันตรายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จริงๆแล้วเขาก็เป็นของคนของคุณนั่นแหละนะคะ เออ นะ อย่าไปหวั่นไหว อย่าไปหวั่นไหวคำพูดคนอื่น ใครจะเข้ามาเราหนักแน่นอะไรอย่างนี้นะ ขอหนึ่งใบให้กับคนมีอ่ามีคู่ มีประเด็น มีคนในใจราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์นะคะหนึ่งใบค่ะ In the near future ค่ะ อืม ประกอบกับ Six of Wands นะคะ ยังไงก็กลับมาจ้ะ นะ คนคนนี้ยังไงก็เป็นของเรา ยังไงก็จะชัดเจนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คนมีคู่ คนมีใครในใจ มีคนคุยอะไรต่างๆนะ ถ้าเขาจะหวั่นไหวนะคะ ยังไงก็ตาม เขาก็จะกลับมา เพราะเขาเป็นของเราเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ก็ช่าง ก็ไม่แคร์ ก็หาไม่ได้นะ นะ เราก็ เราก็เลิศ บอกเลยเราก็เลิศ เราก็ Queen of Wands อะ อืม ก็สวยอะ ดูดิ ดูผมเผ้า ไฟลุกขนาดนี้ ผมสวยมากนะจ๊ะ อืม นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเป็นผู้ชายเดี๋ยวเป็นผู้ชายอ่ะก็บอกเลยว่า King of Wands นะจ๊ะ โถ เข้มขนาดนี้นะจ๊ะ โถ นะ มากับเงินได้เห็นไหม โถ ธรรมดาที่ไหนนะจ๊ะ อืม วันนี้แต่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทั้งคนโสดคนมีคู่ คนมีประเด็น คนมีใครในใจนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ราศีพฤษภนะ ขอให้ enjoy นะคะ moment ของในเดือนแห่งความรักนะคะ ก็อย่าลืมรักตัวเองเพื่อที่จะมีพลังงานดีๆ ไปส่งต่อให้คนรอบข้างด้วยนะคะ ก่อนกันก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ